นี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่องสายไปเลยครับโอ้
ยัง
น้ำมาดี
หลานน่ะมอบให้
สูตรผู้ใหญ่
Happy birthday to you ย้อนหลังบ่เนี่ย้
โอ happy birthday ครับ
จ้าโอ้ย birthday
โอ้ย
ตะเกียบบ่ยังอ่ะ
บ่แม่นตะเกียบได้ลูก
ไอ้เหลาอย่างก็ว่ากันไหนน้อย
เราเก็บเราเก็บ
โอ้ยย้อนหลังเบอร์เนี่ย
โอ้
มันต้องพาน้ำเด้อ
ช้างไทย
เออ
เสียงซุนไรเบียร์ตัวนี้ให้กัน
เอาลองแม่ลองจอมา
บ่หกสิบดีกรีพุ่นละ
แม
โอ้บ้าน่บ่
บ่
บ่มันต้องมันต้องพาก่อนนะมันบ่
ต้องพา
พาอีหยัง
พาเพิ่น
แล้วก็กินเลยได้ล่ะ
อันนั้นใส่รถ
อืม
นี่ครับช้างไทยโอ้
รู้มึงอ่ะ
เออให้ให้ลุงเขียวกินก่อนแล้วค่อย
งอท่านน้องมึงอ่ะว่ามึงอ่ะหน่อย
จอจอมีมันปูนอยู่นี่
เนี่ย
ออกจอบเกียร์
เปิดบ่เป็นบัด
แกะออกแกะออก
อย่าให้ว่าคนบ่
ร่างไก่
เมนูหลากหลายครับมื้อนี้ต้มหัวปลาอีหยังเนี่ย
โอ้ยปลา
หัวปลา
ไผ่กำ
น้องเหรอ
โอ้
อืม
ปลาปาก
ปลายังล่ะเพิ่นเอิ้น
ไงอิ่มแล้วบ่
เพิ่นจ้อยว่าปลายังก็ปลาตะ
ปลา
ตะเพียน
อืมแบบตะเพียนใหญ่
ปลาตะเพียนหนึ่งนี่นวลจันทร์
เอาเนื้อจันบ่
ตัวละสามโลผุนคือไงครับ
นวลจันทร์
อ้าวโอ้บ่ไงหนึ่งสอง
เมนูหลากหลายครับ
อืม
โลกว่า
อืม
อันนี้ ออเดิร์ฟอัน
ใส่บักกอกด้วยเนาะ
ก้อยนี่มา
งาน
น้ำแบบนี้
ใส่ประกอบสองหน่วยสี่หน่วยเนาะหันคือ
มันจะดับไฟข้างล่างเนาะ
แซ่บๆครับคุณเด็กๆย่างหลายครับ
น้ำมันนั้นล้วนๆ
จิ้มเบิ่งบ่
มีภาษายันเนาะ
น้ำ นอกหันขาวๆน้ำบักพริก
ไปขอออกไหมขอขอออกว่าเปลี่ยนเด้
ยังมาขอออก ยังก็ได้นี่ดิสันมัน
ไม่ไหนเดี๋ยวจะบอกเคยอยู่
ตกลงหันใส่เปียเด้อ
อืมเปลี่ยน
อ๋ออ๋อคอออก
เพราะยังไง
มีความหนอกมา
คอปูน
งัดขึ้นไหม
หืม
งัดนะ
มันบ่มีครูมาบอกครู
กิน
เย็นแตกว่ะทั้งหลัง
บ่ค่อยกินแต่ว่าเห็นเขาเฮ็ดนะ
ครับตำถาดตำเถิดโอ้เยอะแยะ
ปูน เอาปูนปูนธรรมดา
นี่ครับ
อืม
ปูนซีเมนต์บ่
อืม
เขาเดียวออก
เอาตองจังบ่อนนี่
นั่นดิ
ให้ตำเนี่ยให้ตำเนี่ย
เสียบจ่อยจ่อย
โอ้เสียบจ่อยเบิดเลยบ่ทั้ง
บ่ทุกอย่างเลย
ทั้งในมมุนเบิดหรอบ่
ผมมีน้ำอาดอีกด้วยบัดนี้
บ่บ่ม่วนข่อยเมียนเด้อ
ว้า
ยอท้อ
มีแต่หัวจะเลยมีผู้เมียนมีผู้เมียน
เอาจับ
เฮ้ยไม่ได้ได้ล่ะ
เราตัวบ่ได้
มดแดงกัด
ก็บ่บอกกันเนาะ
เทน้ำลงก่อน
ว่าเขาเขาสิเอาเอาเหล้าพา
เอาเบียร์ก็ได้เบียร์สไปซ์ก็ได้
เบียร์ก็ได้ ถ้าเป็นเหล้าเกียบ
บักเกียบบักเกียบ
ผู้เชี่ยวชาญ
อุ้ยหอม
มีน้ำแม่นอยู่บ่ล่ะ
ลองอะไร
หอมตัวดูดหลายไปเบิดกินเก่งอย่าเผากินให้มันเบิด
หอม
สูตรผู้ชายอ่ะ
เอา
เพลงไหน
ใส่น้ำมันบอก
มันต้องใส่น้ำก่อน
เออ พาน้ำพา
โอ้ยเอาน้ำมา
น้ำแบบพา
นำมาพานำมาพา
เอาเหล้าพาก็ได้
เนี่ยเราพาก็ได้
นำมาใส่นำมาใส่
เรียกอาจารย์นะ
พุ่นเนี่ยน้ำพุ่นเนี่ย
เราเหลาใส่สักหน่อย
เล่เล่เล่ บุฟเฟ่เฮาบัดที่นี่
ยัง ยังมาหลายแนวตัวประเทศนี่
นั่นอยู่อะไร
ห่วยหลายคนนี่ตัวยังแสบหน่อยคนมันสิแสบบ่ใช่
นี่บอกก้อยป่า อืมก้อยป่าครับเชฟจ่อยครับเชฟอุดร
จะกินกับหยังบัดนี้
ไหนหมด
เซฟอุดรเซฟอุดร ของแท้นะนะ
ก้อยปลานวลจันทร์ไงครับ
ต้องพาน้ำกันหมดเลยนะ
หาน้ำก้อนนั่นคือยังเราโทรบ้านเฮานี่แหละเราเกียบก็ได้
เรียกอาจารย์มา
นี่เฮาสายัน
สุดยอดความอร่อย
แต่หอมหอม
โอ้ผู้ใดผู้ใดผู้ใดอยู่ไกลน้ำเนาะ
จ้าสุดยอดเลยนะ
มาขอจะพาแบบ
บัดนี้ ไปฟ้าได้เจ้า
ผู้อาจจะอยู่ไปน้ำของหมู่อา
อื มันจะเสียบเลยอาจารย์ไม่อีกอาจารย์นึง
โอ้ย
จะทางไหนเนี่ยอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันนี่
เอายายไปทางนั้น
โอ้ไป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 ยังเราจะกินอะไรอย่างทั้งนั้น
เราเนี่ย
ผักเยอะแยะ
มันมาช่วยนี่เอาช่วยช่วยไงเอาช่วย
อ้าวเข้ามาพอจอดแล้วเห็ดสุกอยู่จ้า
หมึกโวยวายเนี่ย
อ่าอ่าครับ
อ๋อหมึก หมึกสด
อืม
ฮะ
นะวะ
เอาคลิปเขาไป
ปลาปลา
หายไปไหน
เอา
นี่เอาลงหน่อย
ไป
บ่
มาแม่พ่อใหญ่เขียวเขียวเขามา
อืมนะครับ
มานั่งข้างพี่มานั่งข้างพี่
ตัวเต็มหัว
เอา
ปลาเอ้ยดำเบิดเนาะ
พลอยนะ
ใช่ไรบ่
นี่ก็ความอบอุ่นมันได้กันนี่นะ
เออไปโลด
เอาตูดออกไปสั่น
ฮะไม่เอา
ให้จักบาทจุย หน่อยเท้า
บ่อยค่ะ
เอาดำมาใส่อีก
ไม่ใส่ไม่ใส่ไหม
เอาหยัง
เรา
อันนี้บ่ดันบ่
เป็นทำเลย
ได้กับมีของผู้ชายของผู้หญิง
สลองบ่นั่น
กูจะ
เย่
น้ำเด็กอ่ะ
ได้จะได้มากรุงเทพบ่เนาะกูบ่เอิ้นเนาะ
อาด อาดสลองบ่น
อืมพอไปไปหน่อยเอ้ยพอไป
โอ้ยมันหน่อยโพดให้หน่อยโพดบ่ให้
แก้บน
ปิดบากมันมัน
ใหญ่มานำ
งานบ่
เนี่ยจะบอกหัวกัน
ให้มันได้อยู่บ่
เอ๊ะ
มาเรียนไปเอิ้นพ้องมากินอันนี้ไหม
นี่ครับ
อืมโอ้ยอยากกระใช้เส้น
ได้บ่
อืม
ได้บ่
เจ้าดีอีเล่นโคนนะทุ่มนี่
เนี่ย
เจ้าดี
อันได้คำแบบนี้บอกเลยในการแล้ว
กินได้แล้วบ่นี่
สุดยอดเลยเพราะว่าแล้วเต็ม
ได้น่ะลงแล้วบ่นี่
ไม่น่าลงแล้ว
แล้ว
แล้ว
ต้องอะไร
แม่
แม่มึงขับรถมาถึงทางเลย
กลับบ้านไปบ่
ให้แซ่บ
อืม
อุ้ยแซ่บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะเบิดก่อนนี่
อ่
บ่เบิดดอก
หวานหวานแซ่บ
า
โอ้ยฝันบ่มัก
โอ้ยซึมเด้อซึมนี่ซึมเด้อนี่
เฮ้ย
หก
อันนี้นี่นี่อ่ะ
ใส่บ่ครู
ไปแล้ว
อันนี้หลอดนึง
หกหกบ่เออดีขีดหกสิบห้า
ฮะ
ก็น่ะหกสิบหกสิบห้าคนละอันนี้มันของผู้ชาย
อุ้ยแซ่บ
บ่
มันบ่
หวานหอม
ไม่เจ้าเจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าก็กิน
ปากเด้อ
เป็นกันน่ะ
หอม
อยู่ในร้านเขายังอันเขา
มันหอม
เรียกจักต้มปลาไปหาแม่เฮา
หอมเลย สาธุเลย
นะครับ
หอม อะไรกินไปเรื่อย
อ๋อ สองสามปีก็ลองมึงเถอะเดี๋ยว
แบบน้ำดำของหมู
อืม
ลงมาได้
ครับ
ควายหัวโอ้ควายปลาแบบบ่
โอ้เสียบว่ะหัวป่ามัน
เนี่ยเนี่ยครู
โอ้ยจ้อยจ้อยอ้วยมาทางพี่สุกจนเรียกออกไปทางนั้นมันผิดจับเขาเจ้าเลย
มีข้าวหอม
อืม
อ้วยสุกมาพี่อ้วยสุกมาพี่
อึบ
สุกเบงได้สุกกิน
เอาไปแม่สุกเนี่ย
อ่าลงหันลงหัน
เฮ้ยบ่แม่นซุมนี่บ่มาของสุกเลยซุมนี่
อืมนั่นแหละหูจักอยู่ว่าชุ่มไหนมามาของจู
เข้มตักเลยอันนี้ ครับโอ้หลากหลายครับเลย
โอ้เบียดกัน
นี่นี่
จะยุ่ยเยอะไปเนี่ย
สดเอา
คักคักคัก
เบื้องหลังหลานเนี่ยนี่
โอ้ติดแขนแล้วมันใส่หลอดดูดบ่ได้สิ
เอาเซฟเซฟ เอาไหม
โอ้ย ต่อมาแล้ว
ต้องกันนะ
เสียบเสียบ
นี่ไง
ต้องหลอดไผ่หลอดมันจังสิได้
พี่ต้องพี่แบบ
เอาใจเลยบ้าน
พี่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 
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แล้วเหรอพี่เนี่ย
มาทางพี่มาทางพี่จ้องหอยมาทางพี่
คนเขาไงกันเราไป
บ้าเงินบ่
จ้อง
อืม
เอายัด อืม
ฉันล่ะ
ระวังเลย
ก็คักแล้วก้อยปลา
โอ้ยป่าโอ้
ครับ
โอ้
ยไป
มึงเลย
พญากลับมาครับ
มาแล้วมาแล้ว
มึงบ้าเหรอ
เอาเลยโอ้ของแท้นะนะ
แน่นอน
บ้าหอยครับ
ครอบครัวโอ้โห
นั่น น้องได้อิ่มแล้วบ่
อืม
เอาน้องได้น้อง
พี่เนี่ย
เนี่ย
เอาน้องอิ่มแล้วบ่
อืม
บ่
เก็บบรรยากาศไปเรื่อยครับ
กินอีกว่ากินอีกนะ
แล้วมากินในลูก
พอได้เบิ่งตอนเทาะ
แม่ไม่เอาให้
เออ
ให้ลูกกินเด้อเก็บไว้ดี
ละลายเราบ่กินนี้ละ
เนื้อได้น่ะนะ
อย่างเออบ่กิน
เราบ่กิน
เนี่ย
หัวเกา
สาวแหลมเว้ย
อืม
อืมต้มปลากระเสียบ
เราบ่กินมัน
มา
เนาะ
หยาบ
กินมาว่ะ
มันมอนข้อดีไปว่า
หอยขนาดนั้นปล่อยไป
กล้วยป่าก็อย่างนี้
เขาก็กินเบิดแล้วมันนี่ เนื้อหยวกเนื้อย่างมันกินก็ได้หรอก
ยังวะ
อืมทางหมุนใส่อันตำฮงไงครับ
สุดยอด
เดี๋ยวมันกะปีน
ผักกาดหินบ่นี่แม่
กินแล้ว
ทุกบ่
บ่บ่บ่เห็น
ข้าวแหลมจะค้ำกันนะ
เอาเลย มันจะผักกันเลยทั้งใจ
โซ่จะค้ำกันนะ
รายการนี่ว่ายังไงก็รายการเปิดแนวแต่
บ่ไม่เห็นเขากาดไม่เห็นเลย
น้อยกินหินหิน
เยี่ยม อันนี้ก็ได้
ตัวต้มปลาจ้าออกมาหันเลยตัวนึง
ตำฮงหุ่นที่แซ่บอยู่ ใส่หัวหอยพร้อมตัวนั้น
อืมให้การเลย
เสียไปใส่ทุกอย่าง
แซ่บอยู่มันจะแซ่บอยู่ โอ้หันทางผีเหรอวะ ก้อยปลา
นี่ยิบพ่อไง
โอ้ต้มไปนะ
นี่พ่อไงกำลังกลับมาอยู่
บ่ เอา
หนีจากมันนี้บ่ได้เพราะว่าเหมือนมันอุ่นบ่
อืมมุนเนาะ
บึ๊บ
อันนี้จะถึงบ่ล่ะ
ของไฟครับน้ำไตเนี่ย
ถึงถึงมาแล้วมาแล้ว
อืม
ยางอุ่นเลยอ่ะ
เออทุ่มสุกๆแหวงไปทุ่มสุก
ก็ มารอบหน้าเขาบ่ขี่ไปน้ำเจ้าได้อมาใส่น่ะ
ทุกเมียนเดียว
ต้มปลาให้สุก
เป็นไง ไปช่วยหยิบบ่
บ่เคยขี่เนาะ
ผู้ขี้กับขี้อย่างเดียวเนาะอันนั้นผู้แบกเนาะ
แบกยัง
แดงไม่ซาวนะ
ขี้ขี้อย่าง
แบกยัง
เจ้า
เดียวเนาะ
โอ้
ไปยังไปอันนั้นบ่
ผู้แบกไม่สาว
เอาไม่สาวไปกินเงี้ย
แต่ว่า
กับแบกเนาะ
นบ่นี่
หาบ่แดงบ่
ขึ้นนะ
เออก็ไปไป
เห็นไหมอ่ะเจ้าเศร้าเนี่ย
พ่อมดแดงได้มันนี่ มันบ่พ่อมดแดงไปเลย
มันพ่อมันยังเนี่ยไม่ใช่
ก้อยปลา
โอ้ยได้การมัน
ทักมันนี่ก็ได้
นะ
ลูกก็เอามาให้ล่ะ
เหลือแต่น้ำ
เอาไปทั้งหมด
นี่แหละหัวปลา ที่เด็ดไอเดียว
นั่นเหรอ
ตัวมั่งหัวดีปะ เดี๋ยวผมรอสอนตัวท้ายเนาะ
เลยทางนู้นเลย
เอาทำมั่งหัว
นั่นมัน
กินแม่หน่อย
กินอยู่แต่ว่ามันขาดกัน
ปีนนะ อืม
ท่านี้บ่ยิน
บ่เอาอันนั้นน่ะกินน้ำสิบ่เป็น
แม่ ผู้ไล่มาบอกเราไปว่ามืออื่นไม่ได้ไป
เจ้ากินโลดอันนั้น
จ้ะใช่แล้วผู้ว่าวันที่ยี่
ไม่ไป
สิบแปดจังไป
แต่บ่แม่
เรื่องอะไรล่ะ
แปด
ปลา
ใส่อันนี้
วันที่หนึ่ง
โควิดบ่โควิดบ้านบ้านคู่บ่
โควิด บ้านเฮา
บ้านไหนอีก
โรงเรียนเฮา
อ๋อมีโควิดอยู่บ่เห็นบ้านเขาเอง
อืม
อื้อหือหนังทองไหม
ห้ามปู
ไหนดี
เอา
เขาที่มาไทยน้อง
เรากินยูมิว
จักแล้วนั่นเบาเนาะ
จะไปเที่ยวอีพ่อลูกพ่อกินข้าวก่อน
อืมให้แบบแห้งแห้ง
อ่า
บ่ใส่
หาละ
กินข้าวนี่
นิ้วสไลด์
ก้อยปลาต้มปลาหมูกระซัดเนื้อย่างครับตำหุ้งหุ่น
ว่ามือแดงว่าช่วยเนาะ เพราะว่ามือแดงเขาก็อยู่นะ
ไม่เสีย
เอาไป
ปลากระโตงามตัวใหญ่พอดีโอ้แซ่บดี
ว่าเกี่ยวกับป่าสิ
เล็กโล่เลย
สองโล
นั่นเป็นยังไง
บ่ โอ้หนังทองไหมหน่อยนะ
เอาไหม
เอาไปเจ้า
มันท้องออกป่าสบายบ่เนี่ย
เอาบ่กิน
อ๋อห่วยเออดีมายังเงิน
เอาให้ยายให้ยาย
ซิมซิมดิ
ให้ยาย
โอ
เอาแม่กินได้ไหม้ โอ้แค่หมดเสียงเรื่อง
ให้กันให้กันนี่วะ ต้มปลาให้กันด้วย
เสียบเสียบเสียบนี่มาใส่บักกวากเนาะ นัวกับน้ำไปปั้นอันนี้
ยังมัน
เอาไหมเอาอยู่บ่
เบิ่งดู
อัน
นี่เอาหลอดยังไงเด้อ
มอดกของเรนูตัวนั้น
อืม สำหรับผู้ใหญ่เด็กกินไม่ได้ว่าแต่คนไป ผู้ชายบ่ฮะ
ไม่กินไว้
ผ้าเหล่าเขา
ใช่ ถ้าตีมีขั้นหันรับประทานเขาว่า
บ่ขึ้นบ่
มามาใหม่
หิว อือ
คิวยังคิวแกบ
คนบ่
หอม
คิวดอกพอดี
หอมหวาน
เอาอยู่บ่ไหมเนี่ย
พวกเจ้าก็กินเบียร์กินเหล้าไหม
นี่แม่ <laughs> พอดีครับกระเด็นเนี่ย
กินน้ำเมื่อกี้น้ำ
เยอะ
ตาย
ยุคโควิดก็ต้องซื้อผู้ละไห
เอาไงแตงโมกิน
น่ะ
อืม
มา อืมเราก็กิน
อืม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 
กินแล้วแต่มันมีให้กินน่ะบ้านเฮาอยู่เถอะได้
อืมอุ้ยกระเทียมอ่ะ
ใส่น้ำมาอีกนะให้หน่อยมาเติมอีกนะ
พูดถึงว่ากินหยัง
เพราะว่าสิไปกินน้ำอยู่หมาดาวข่อยบ่ได้ขึ้นไปข่อยยากงัว
เฮ้ยเลี้ยงมันไง
มันเข้าคอกงัวเขาเจ้าแหม
โอ้
ใส่ด่างไว้บ่
ย
งัวนี่
คอกหมู
ว่างซั่นนะ
มันเขาคอกงัวอย่าง
ไม่ใช่ด่างไว้หรอ
งัวอยู่หั่นก็บ่เข้าเตียงเด้
งัว
ไม่ใช่ด่างหรอ
งัวนมเนาะ
มันเขาคอกหมู
บ่มีบ่ อ่า
อืมอืม
กึดๆเลยว่ะ
ไม่ใช่ใช่ด่างไว้ยังไง
อันมันค่าด่างทางคอกหมูมันเขาดูแล้วก็เลย
มันมีทหารทางจากของหา
อืม
อ้อมด่างไว้
อืมแสดงว่ามันเป็น
โอ้ย
ก็เจ้า
ทางเที่ยว
ก็เจ้าผัดบกกินก็เจ้าผัดเห็นเด็กกินเจ้ามาฝากไม่ได้ตัวใหญ่
ใส่มือใดถือ อาหารงาน
โอ้ย
อืม
หญิง
คนจัง
หากินยากเลยเรื่องงูสิงทอง
ทองเนาะ
ก้อยปลาต้มปลาครับ
ว่างกับอะไร
เสียบผู้เดียวครับเพชรเนี่ยเสียบ
หันไปทางไอ้ไอ้กับ
ไป
เสียบอุดร
บอกกันว่าอืม
หันหันไปทางอย่างโง่อย่างโง่กับเตะเนาะไปนอนค่ะ
เสียบ
ไม่อยากออกมานอนนั่งเหรอ
เสียมาจากในวังเหมือนเด้อเนี่ย
บ่นอนเด้
คนดังเด้อ
ระวังบ่
มีกว่า
มันเป็นสอบไม่ได้ออกมานอนนั่ง
อืม
เมื่อนอนนั่งแต่นู่นนี่กับ ขาไปข้อเขา
เสียบ้างเสียบ้าง
ข้างหน้าไปลุยทางเนื้อย่างครับ อืมสองกษัตริย์แล้วบ่ทาง
นี่บ่มีใครบ่มาตอกใส่
มันห่อนบ่บ่ทัน ห่อนจ้า
มาหอย
อืม
ดังอันสงสัย
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่มุ้งก็แซ่บเพื่อมุ้งเลย
สองหน่วย
จับดู
มุ้งตลาดนะครับเป็น
แม่นวันเสื้อเนาะ
อืมบ้านเสื้อเลย
เหลือไฟนี่
บ่
อืม
นี่บ่เสียบอยู่นี่บ่
อืม
อ้าตัว
แน่เนาะน่ากินบ่ครับ
ว่าเปิดร้านนี้
อืม
ไม่ใช่ของเจ้า
คือว่าได้เลยล่ะ
อืมเฮ้ย
เส้นมะฮุ่งกับประมาณเหมือนๆ
มาเปิดบ้านน้องกรุงแล้วจ่อย น้องกรุงมันก็จำหงเสียบเลย
ต้องเสียว จำจาก
ไม่ใช่การนั่นนี่
หลายคนมากๆครับ
นี่ของตลาดอืม
อืม
เทียบแบบตำตลาดนี่
อืม
ก็รับ
อืมว่าแม่นบ่หรออืมสดๆบ่เข้าอ่ะ
เดี๋ยว
ในการนี้
แซ่บอยู่ขอว่า
อืม
ไข่เป็ด
ในการนี้
พอดี
เฮ้ย
สองลูกจ้าตอกเบิ่งก่อน
หาสูตรน้ำปลาแดกก่อน
บ่
ตำแบบวัยรุ่นเนาะใช่ไหมตำแบบสายวัยรุ่น
แล้วต้นเขาก็กินกินบ่เขา แม่น
ให้เป็ดไข่เองบ่
เคาะเคาะใส่ถ้วยให้เกินเคาะเบิ้งกันนึงค่ะมันจังเทลง
เนื้อมันหวานเนาะ
โอ้เริ่มฮ้อนละ
เฮ็ดกินอะไร
มันลุกวะเนี่ย
เริ่มฮ้อนแล้ว
ไข่กินไข่ไข่
กล้วยกินเขาเเรียง
เฮ้ยเฮ้ย
เข้ม
จอจอมันเนี่ยจอจอเบิ้งให้กัน
ดูใครใครขอ
จอเบิ้งกลางๆเออ
นี่ครับ
นั่นแหละให้ป้าไปกินกันไปปรุงให้กิน
เนื้อย่าง
อุ้ย
สาวแหลม
เขาบ่กินดอก
โซจะคำเนี่ย
เออใส่แล้ว
คือใบกาแฟเนี่ย
หมุนบี
รดน้ำบ่
สองแรกนี่
เออเออมูขุน
อันนั้นคือใบทุบเนี่ย
อืม
ช่องแรกที่ทางผีที่ทางผี
นี่ช่องช่องอันนี้มันเหียนี่
เป็นไงเตยห้ามใบไงมันเข้าไป
เออนั่นล่ะ
หมุนไปอีกน้ำต้มมันจังสิฮ้อน
คือออกว่ามันใบ
แหม่ หัวสั่นนิดๆ
อย่างที่เราเต็มปากของยายเตยยายผ่องจะว่าคือ
มันกินบ่สุด
อร่อยปะ
จุด
นี่มันมีอะไรเหรอ
จืดบ่
ใบกระท่อมนี่ว่ะ
เนื้อย่างครับ
เราตัดมันปรุงใหม่
สาวโมนะครับเนี่ย
โตคิตตี้ไป
อะไร
ใบพลัง
สาวโมสาวโมครับ เอฟ ซี ถามหาเด้อ
นั่นยังใส่
ฮะ
ปาน
ต้องผ่าน
มันของเอ๋คือจีบบ่
คนพ่อด้วยกันครับ
พลัง
มันฟอโหด
หนาว
ตัดใบกระท่อมไปยำเขายำกินพวกแก้วครับโอ้บ่ได้ใช้
เขาไม่ต้ม
ยายยายเตยมันยำงอมมันยำกาแฟยำนั่นล่ะ
เขาต้มต้มมาบัดนี้เขาก็เคยผสมกันกับน้ำโค้กกับน้ำเค็ม
น้ำเงี้ย
อืม
กินกับเราสายอย่างเดียว
โอ้ผมบ่มัก
เอาหุ่มนี่หันเอาไว้ให้พ่อ
ต้องหอยว่าใส่ทับพี่เหรอบ่
ต้มไก่น่ะเขาใส่ซ่า ผมบ่กินเด้อข่อยแย่อี
หัวใส่อยู่นี่ตะเกียบก็พอ
นี่ก็ช่วง
สันหนึ่ง
บ้าน
อย่าง
ก้อยปลา
ไม่เก่าเออ
บ่อยากพ่อ
พี่อาร์ตทำไมไม่ไปเอาเนยบ้านป้าโอ๊ะ
อืม
เอามาใส่อ่ะ
เฮ็ดหยัง
ให้มันหอมๆน่ะ
โอ้ย
ทำไมไม่ใส่ชีสไปเลย เขาไม่ชีสบ่
มีแต่
รู้ตุยลุยได้บ่หันไปหาคนนี้ลาวหันไปหาคนนี้ไทย
พี่
อาร์ตสวัสดีค่ะแม่ยุ้ย
ใส่เนื้อย่างต่อครับ
มามา
โอ้ยกินลาบปลาหลาน
มาอย่ารี
ลาบลาบทอด
ยังเฮ็ดยังเนี่ยไข่บ่
ไข่มันสุก
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่เป็ด
บ่
เอ้ยโม่เอ้ยโม่อิ่มแล้วบ่
เอาขอลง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 กินน้ำเนี้ยเลย
อืมทุกนั้นเนี่ยย่างมันกินเลยกินเลยพักมืด
เดี๋ยวรอครับรอรอ
ผมชอบพวกนี้เขาไปหาหมดแดงชุดขีดชุดยันเด้อ
เทพเจ้าว่างเนาะออกจากว่างมากเลย
คุยกินคุยกินยาย
เทพพระราชทานนะครับเรื่อง
ว่าได้จุดเนี้ยอันให้บาทอันหาของฝากมาฝากไอ้น้ำเพื่อนเต็มหนึ่ง ช่วงหูบ่ว่าสิกลับมา
มันแม่เจ้าก็บอกเจ้าลูกข่อยสิ
พี่ก็บ่ฮู้จักพี่ก็บ่ฮู้จักเขาเจ้าได้เลยว่าเขาจะเอาของมาฝาก
ยังดับยังดับยังดับ
ของผู้หาตั้งแต่ตื่นเที่ยง
มันเซฟ
ยังดับยังดับยังดับแท้
เออคู่กับเส้นสวย
เป็นยังไง
ได้แล้วได้แล้ว
เอาบ่ลง
แก้วอีกมันจะแตกแก้วอีก
แม่แกะ
เจ้าหน้าที่พิเศษนี่หนู
ไข่เป็ดครับ จองเด้อเนี่ยได้อยู่อ่ะได้กินแม่น่ะสุกแล้ว
พี่ก็รถติดแม่ต้องหาสองสามหาต่อมา
คำเดียวเลยเด้น
ตัก
คำเดียวคำเดียว
แม่มันแตก
ปัจจุได้เปล่ามันรับหนัก
ใส่เลยวะที่นี่มันจะเย็นก่อน
แต่ฟางมันทอด
มือเดียวก็ขึ้นมันบอก
แม่รับงาน
พักติดพักติด
โอ้ไข่เป็ดแซ่บว่ะ
ลักษณะใด
นี่
เยิ้มๆไข่เยิ้มไข่ลวก
มีไว้มีไว้เขานะแต่จ้าง
มีไว้แต่ว่าเขาถึงไง
โอ้ย
ทำบ่ว่าง
อ้าว
ยังไงยอดบ่ นี่ครับ
แม่น
เดี๋ยวอีกเยอะครับตั้ง โอ้ตำเรียบร้อยครับตั้ง
แล้วเขาสิวางระบบใดมันน่ะ
มันฝนตกไงดม
เรามาถามนี่เขาสะพานอยู่บ้าน
กินอะไร
นี่น้ำจิ้มจิ้ม
เอาไปผู้ใหญ่บ้านมาให้ไปในวิหารเนาะ
ตอนจม
เลยให้ผู้เลือดเขาไปบอกมันว่าอันนี้แต่คุยกับยายหรอกผู้เลือดแล้วว่าเดี๋ยวมือวันศุกร์เดี๋ยวไปข้างไปดอก
อื้อหือ
บัดนี้เราออกไปข้าวเดียวบัดนี้ เขาอยู่ออกมาพอดีละมั้งก็เลยเห็น
หมูละ
ครับนี่ครับ
โทรหาเราเลย
เห็นผู้เลือดก็เลยพาเขามา
สุดท้ายครับส่งท้ายเลย
อ่า
กับบรรยากาศกินข้าวหลายๆคนครับ
ผู้เลือดเขามาก่อนครับหัวหน้าอบต
ญาติพี่น้อง
เขาโทรเอิ้นเพิ่นว่าเพิ่นฝ่าวมาว่าซั่น
ผมเบิด อื้อหื
แต่ว่ามันเป็นหยังอีกประเด็นนี้กันโอ้หัวหน้าเอาตัวออกมาว่าซั่นมันว่า
อสุดยอดครับ มาแล้ว
อืมครับตำรวจ
โอ้ใส่ไข่พร้อม
ครับตำรวจ
จิ้มไข่เหลืองบ่
กินน้ำจิ้มนะ
สองคน
กินพากันกิน
มา
บ้านเขาบ่
ไม่ว่าเอาเรากิน
โอ้ตับไม่คือเป็นแต่แซ่บแท้
เออ
ตับมันกินในเด้อตับ
เก็บไว้เพียงส่ำนี้ครับบรรยากาศ กินข้าวแล่งครับนำกันหลายๆคนหลายหลายเมนูครับ
เนี่ยกินข้าว
แซ่บๆครับไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เอ้าบรรยากาศแบบ
เอามาเลยสุดยอดเลย
ได้รับทุก
นี้เดี๋ยว เจอกันหน้าครับ
ที่ลาบสุก
คลิปหน้าเนาะครับไปแล้วครับแซ่บๆสวัสดีครับ
ไปหากินน้ำสุกมันบ่แซ่บ บ่แซ่บที่ดีว่ายิบแซ่บกว่า
โอ้หาย หายมาเล่ามันกันหายเนี่ย